สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากสำหรับช่องนี้นะคะ Suksipsaam หายไปนานมากครบปีหรือยัง <laughs> ฉลอง1ปีหรือยังที่หายไปคือนานมาก น้องพิมพ์ ID นี้มาให้พี่ปอก็เลยเอ้ย ลองเอามาลงช่องนี้ดีกว่า น้องบอกว่าพี่ปอเอาไปเล่นให้เอาไปเล่นเป็นละครสั้นนะพี่ปอก็เฮ้ยน้องเขาทำอะไรอ่ะอันนี้นี่หาดทรายขาว อันนี้คือน้องเขาสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม เสาไฟฟ้าพี่ปอก็เลย speed ปื๊ดอยากรู้ว่าน้องเขาสร้างแบบกี่ต้นอะไรแบบเนี้ยนะเฮ้ยก็สร้างเยอะนะ อันนี้สร้างเองหรือเปล่าไอ้อย่างเงี้ย นี่ขนาดเล่นเองนะคือยังงงเลยว่าเฮ้ยอันนี้เขาสร้างเองหรือน้องเขาสร้าง <laughs> น่าจะน้องเนาะเพราะว่าเมืองไม่น่าจะมีเสาไฟอะไรขนาดนี้ปะ ใช่ไหม นี่ก็ลองแบบว่าวิ่ง speed เร็วกว่านรกดูนะว่าเฮ้ยเขาสร้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะน้องๆช่องนี้ใครยังดูอยู่บ้างหรือว่าใครไม่ได้ดูช่องนี้แล้วขอเสียงหน่อย วิ่งแล้วก็เหนื่อยนะอันนี้พี่ปอ speed ประมาณ2เลยค่ะทุกคนโอ้โหวิ่งสับมากเลยกันสับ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 เลยโอ้โหสับมากเลย ถ้าใครยังไม่ลืมช่องนี้ก็ส่งบ้านใหม่ๆมาให้พี่ปอดูบ้างนะคะไม่ได้ไปดูบ้านใครเลยช่วงนี้คือไม่ได้ดูเลยค่ะ ไม่ได้ดูเลยนะเดี๋ยวไปดูดิว่าเขาสร้างอะไรตรงไหนยังไงนะ ยังหาอะไรไม่เจอเลยนะก็เจอแต่เสาไฟนะคืออยากรู้ว่ามีอะไรเพิ่มกว่านี้อันนี้พอเดินสะดุดปุ๊บอ้าว speed ตกจ้าเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> เข้าไป speed ใหม่ฟุบฟุบฟุบใหม่นะ ใครยังดูช่องนี้อยู่ขอเสียงหน่อยขอกำลังใจให้หน่อยนะคะปิดเทอมแล้วทำอะไรกันบ้างเอ่ยขอเมาส์ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูตรงนู้นขอเมาส์ตรงนี้หน่อยปิดเทอมใครทำอะไรกันบ้างเอ่ยไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ยทะเลภูเขาน้ำตกโหน้ำตกอีกทีนึงพี่ปอทะเลภูเขาน้ำตก <laughs> ดีไม่บอกลาบกับก้อยมาด้วยนะขอข้าวเหนียวอีกหน่อยหนึ่งอะ นี่อะไรอ่ะทางกั้นอะไรเงี้ยทางกั้นอะไรเหรอโอ้ยชนเสาชนเสา อุ๊ยสะพานลอยทุกคนเหมือนจริงมาก เฮ้ยที่รอไปรถเมล์โอ้ยเหมือนเสมือนจริงคือเหมือนจริงเลยอันนี้อะไรทางม้าลาย โอ้ยอ่ะสะดุดอีกแล้ว <laughs> สะดุดปุ๊บเราต้องทำ speed ใหม่นะทุกคนโอ้ย ใครที่เล่นแบบว่า ช่องพี่ปอนี่มันก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วทุกคนคนที่เล่นเก่าๆคือน้องเขาโตกันไปหมดแล้วนะอันนี้ก็ไม่มีเด็กใหม่เลยเหรอทุกคนใช่ไหมเด็กใหม่ๆยังอยู่ปะ โตกันไปหมดแล้วเนาะบางคนมีลูกมีเต้าไปแล้วทุกคนโอ้โหพี่ปอจริงนี่ไม่เวอร์ไม่เวอร์เรื่องจริงบางคนเรียนจบแล้วทุกคน ใครอยู่ปออะไรบ้างพิมพ์ให้หน่อยว่าเฮ้ยพี่ปอหนูยังอนุบาลอยู่โหคงไม่มีแล้วล่ะ <laughs> น่าจะเป็นประถมไม่ก็มัธยมมหาลัยไปหมดแล้วมั้ง อันนี้เขาสร้างแบบเนี้ยอันนี้น้องอายุเท่าไหร่อ่ะน้องไม่ได้บอกพี่ปอมาพี่ปออยากรู้ว่าน้องอ่ะอายุเท่าไหร่นะ อยากรู้ว่าอายุเท่าไหร่ ยังเล่นอยู่ใช่ไหม ยังเล่นเกมซากุระอยู่โอ้ยอันนี้สัญญาณไฟทุกคนอันนี้ไฟไหม้ทุกคน <laughs> สัญญาณไฟไหม้ทุกคนอันนู้นน้องก็จะน่าแบบว่าทำรอบเมืองนะแต่พี่ปอไม่ได้ไปนะ คือแบบว่าเก่งนะดูดีทำซะยาวโอ้โหขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเส้นจราจรของประเทศเรามีเป็นแบบเนี้ยกั้นๆคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหมอะ ขนาดมียังเกิดเลยเนาะไอ้เกาะกลางอะเนาะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีไหมก็ไม่น่ามีไหมเลนใครเลนมันปะ เห็นปะ โอ้ยเอ้าพอชนแล้วเป็น robot เฉยเลยทุกคนอันนู้นนู่นทางไปหาดทรายขาวซากุระโอ้โหตั้งชื่อให้ด้วย น่ารักดีอะทำเก่งนะ โอเค ใครที่อยากจะส่งอะไรมาให้พี่ปอก็ส่งมาได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะจ๊ะทุกคน น่ารักดีอะ ต้นไม้สีน้ำเงินสวยไปอีกแบบ อ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย